เมื่อก่อนนี้นะครับผมเป็นกรดไหลย้อนอาการของมันนะครับเนี่ยจะแสบร้อนช่วงนี้ครับช่วงกลางอกรู้สึกว่าร้อนเผาตรงช่วงช่วงหน้าอกเนี่ยครับ แล้วก็กลืนอะไรเนี่ยไม่ค่อยได้เหมือนก้อนอะไรเนี่ยอยู่ที่คอเหนื่อยง่ายหายใจเนี่ยไม่ค่อยโล่งท้องเลยครับไปหาหมอหมอก็แค่ให้ยามากินแล้วคุณหมอก็บอกว่าเวลาทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งนอนนะ ผมเนี่ยก็ทำตามที่คุณหมอบอกทุกอย่างพอกินยาหมดก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมจนเพื่อนร่วมรุ่นของผมนะครับเขาแนะนำให้ผมทานตัวนี้ครับ เป็นยาสมุนไพร ดี อาร์ ดี Herb ฟ้าเบอร์ เก้า ดี เขาแนะนำผมมาเลยครับว่าทานตัวนี้แล้วว่าหายจริงผมก็เลยลองซื้อมาทานครับ ทานได้สักพักหนึ่งนะครับเฮ้ยอาการมันลดลงจริงๆครับ มันสบายตัวมากไม่เหนื่อยแล้วก็ทานอาหารได้เยอะขึ้นครับโดยที่ไม่อาเจียนผมก็มานั่งนึกนะครับว่าสมุนไพรไทยเนี่ยมันก็ดีจริงเหมือนกันนะกระปุกแรกเนี่ยทานไปเลยครับหลังอาหารสามเวลาครั้งละหนึ่งเม็ดเช้ากลางวันเย็นกระปุกที่สองทานหลังอาหารสองเวลากลางวันเย็นกระปุกที่สามทานแค่หลังอาหารเย็นอย่างเดียวหนึ่งเม็ดจากที่เคยแสบร้อนตรงกลางอกนะครับตอนนี้ไม่มีอาการแล้วครับตอนนี้ผมเนี่ยใช้ชีวิตตามปกติเลยลองสั่งซื้อมาทานดูนะครับใครที่มีปัญหาแบบผมเนี่ยหนึ่งกระปุกนะครับราคาแค่สามร้อยเก้าสิบบาทจากปกติอ่ะหกร้อยเก้าสิบได้รับส่วนลดทันทีไปเลยครับกระปุกแรกเนี่ยสามร้อยบาทโปรสุดคุ้มต้องโปรนี้เลยครับสามกระปุกเนี่ยเพียงราคาเก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทแถมฟรีไปเลยครับน้ำมันสมุนไพรจุกท้องปวดหัวปวดไมเกรนเป็นยาใช้ภายนอกครับจะดมหรือว่าทาก็ได้นะครับเนี่ยโปรเนี้ยผมแนะนำเลยครับ